เจ้านาง เจ้านางอินเดีย เจ้านาง แกสองคนด้วยใช่ไหม ที่ทำให้ดาราน้อยถูกพิษของผีเสื้อ
กล้าดีมาถึงนี่ตัวคนเดียว เอาเวลาไปกอดลูกสาวที่ใกล้ตายเถอะมาลันมา หรือว่า จะให้ปรันมาลงโทษข้าอีก ไหนล่ะหลักฐาน
หลักฐาน หลักฐานคือความเร็วของพวกแกสองคนที่จองเวรข้า แกอยากให้ข้าตาย
ใช่ แต่วันนี้ข้าจะไม่ปล่อยให้แกตายตรงนี้ ปล่อยให้แกต้องเห็นดาราน้อยตายลงไปช้าๆ ถึงจะสาสมกับความแค้นของข้าและเจ้านาง
แกจะไม่มีวันสมหวัง ข้ามาที่นี่เพื่อจะบอกอะไรก็ตามที่แกสองคนลงมือทำชั่วช้ากับครอบครัวข้า อีกไม่นาน มันจะย้อนกลับมาที่ตัวพวกแก เลือดที่ต้องหยดลงสังเวยบาปมหันต์จะต้องไม่ใช่เลือดของดาราน้อย แต่จะต้องเป็นเลือดของพวกแกสองคน ปันแสง อินยา
ชีวิตลูกเจ้า ลมหายใจของดาราน้อย อยู่ในนี้
พวกแกต้องการอะไร
ยอมให้กองทัพของเราเข้าสู่ศรีพิษยา
ไม่มีทาง
นี่แกจะยอมแลกแผ่นดินที่ไม่ใช่ของตัวเองกับชีวิตลูกแกไปทำไม
ศรีพิษยาเป็นแผ่นดินของข้า ที่นี่คือที่เกิด เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีความดีคุ้มครอง ดาราน้อยจะต้องได้เติบโตบนแผ่นดินศรีพิษยา แคว้นอิสระ ที่ไม่ใช่หนึ่งในอาณาจักรของพวกแก
แต่ดาราน้อยก็ไม่มีทางรอดถ้าไม่ได้ยาแก้พิษขวดนี้
คนสันดานต่ำช้าอย่างพวกแก มันทำให้ข้าเป็นคนทรยศบ้านเมืองไม่ได้หรอก
ถ้าอย่างนั้นก็จงกลับไปนอนดูลูกสาวที่วิญญาณกำลังจะออกจากร่าง กลับไปภูมิใจกับความเป็นแม่ทัพใหญ่ของแก แต่รักษาไม่ได้แม้กระทั่งชีวิตของลูกตัวเอง ข้าจะให้เวลาเจ้าตัดสินใจเท่ากับลมหายใจอันแผ่วเบาของดาราน้อย
ดาราน้อยลูกพ่อ
ได้ยาแก้พิษมาแล้วใช่ไหม
พวกเราพยายามทุกวิถีทางแล้ว
ท่านต้องทำได้สิ ท่านเป็นหมอนะ ท่านจะปล่อยให้ดาราน้อยตายไม่ได้ ไปเอายาแก้พิษออกมาจากผีเสื้อนั่นสิ เอามาสิ เอามาให้ข้า ข้าจะไปช่วยดาราน้อยเอามาให้ข้า
มารันมา มารันมาตั้งสติก่อน
เอามา ท่านไม่เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่หรอก ข้าต้องนอนกอดร่างแน่นิ่งของลูกสาว ไม่มีเสียงเรียกแม่จ๋า ไม่มีเสียงหัวเราะ มีแต่ลมหายใจโรยริน ที่บอกว่าลูกยังอยู่กับข้า
มารันมา พี่รู้ว่าเจ้าเสียใจ ทุกคนก็รักดาราน้อย อยากให้ดาราน้อยฟื้น
ข้าทำผิดอะไรมากมาย ทำไมพระเพ็งต้องลงโทษข้าอย่างนี้ ข้าทำดีมาทั้งชีวิต ไม่เคยคิดร้ายใคร ยอมทนต่อความเลวร้ายทุกอย่าง หวังเพียงชีวิตที่เป็นสุข ถ้าข้าทำผิดมากมายแล้วพระเพ็งจะลงโทษข้า ให้ข้าทุกข์ทรมานแสนสาหัสแค่ไหน ข้าก็ทนได้ แต่อย่าให้ข้าเห็นลูกเจ็บปวด แล้วข้าเจ็บแทนลูกไม่ได้ ข้าขอตายแทนดาราน้อย
เรามีทางที่จะช่วยลูกได้นะ
ทางไหนพี่ชาย บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ แล้วสิพี่ชาย บอกข้ามาว่าข้าจะไปหายาแก้พิษให้ดาราน้อยได้ที่ไหน
คนที่มียาแก้พิษ ก็คือ นรสิงห์ ชาติชั่วนรสิงห์จะฆ่าลูกฉันจะฆ่าดาราน้อย
กองใจเย็น
จะฆ่าแก
พวกคุณเล่นละครอะไรกันอยู่ นี่มันเรื่องอะไร ทำไมฉันต้องมาฟังคำพูดเพ้อเจ้อของผู้ชายคนนี้
นี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อนะคะมันเป็นเรื่องจริงค่ะ
นี่ทุกคน เชื่อผู้ชายประหลาดคนนี้เข้าไปได้ยังไง มันอาจจะใช้ยากล่อมประสาทพวกแกทุกคน
ฉันเชื่อเขา เราทุกคนเชื่อ เพราะฉันรู้สึกว่า เราทุกคนเกี่ยวข้องกันมา
ฉันไม่เชื่ออะไรที่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์
งั้นก็ยิงเลยสิ
ยิงเลยสิครับผู้กอง ยิงคุณนรสิงห์เลยสิ
ไอวิวยุบ้าอะไรของแกนะฮะ
ก็ถ้าผู้กองอยากจะพิสูจน์ความจริง ก็ลองยิงดูสิครับ ที่คุณนรสิงห์เล่าเรื่องทั้งหมดให้เราฟังเพราะต้องการจะบอกว่าพวกเรามีส่วนเกี่ยวข้องกันมา เรามีกรรมที่จะต้องชดใช้ด้วยกันครับ
พอแล้ว ไม่นึกเลยว่าฉันจะถูกหลอกมาให้ฟังเรื่องเหลวไหล ผู้กองพัดคะฉันจะกลับ ไม่อยากคุยกับคนเสียสติ
แกไม่น่าโกหกฉันเลย แกทำกับเพื่อนได้ยังไงไหนแกบอกว่าเป็นคดียิงกับพี่มุก มันเล่าเรื่องแหกตาทั้งนั้นน่ะ
นี่คุณนรสิงห์คะทำไมไม่เล่าเรื่องจริงให้พวกเขาฟังล่ะคะพวกเราจะได้รู้จุดจบสักทีอ่ะ
คุณฆ่าลูกฉัน คุณฆ่าดาราน้อย
เจ๊ก้าว
ผมจะพากล้าไปหาหมอ
ฉันไปด้วย
กล้า
สรุปแล้วคุณเล่าเรื่องทั้งหมดให้เราฟังทำไม คุณคงไม่ต้องการที่จะให้เราเห็นแค่อดีตของตัวเองเพราะสุดท้ายแล้วมันก็เป็นอย่างที่กล้าวบอกว่าคุณคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด และผมเองก็เป็นหนึ่งในความชั่วร้ายตรงนั้นด้วย
วันที่พวกเธอรู้จุดจบของเรื่องนี้ เธอจะได้คำตอบเองว่าทำไม ฉันถึงต้องเล่าเรื่องทั้งหมด
นรสิงห์มันรู้แต่เรื่องอดีตบ้าบอปั้นน้ำเป็นตัว ไม่รู้เรื่องคดียิงกับมุกด้วยซ้ำไอ้ไผ่มันหลอกเรา
เรื่องอดีตเพชรไม่เชื่อไม่สนใจหรอกค่ะแต่ว่านรสิงห์มันสะกดจิตคนได้ ถ้ามันอ้างว่ามันรู้ทุกเรื่องแล้วก็สะกดจิตทุกคนให้เชื่อล่ะคะ
ผมไม่มีทางเอาคนบ้าอย่างนรสิงห์มาเป็นพยาน เรื่องที่มันเล่ามาทั้งหมดน่าฟังอยู่เรื่องเดียว คือเราอาจจะรู้จักกันมาตั้งแต่อดีต
หรือจะจริงอย่างที่มันพูดคะ คุณกับเพชรอาจจะเคยสาบานกันมาตั้งแต่พันปีที่แล้ว ว่า เราจะรักกัน ทุกภพทุกชาติ
ผมจะพาไอ้พัดกับคุณเพชรไปหานรสิงห์ ฟังเรื่องที่เหลือทั้งหมด
คุณคงหลอกผู้กองพัดอีกไม่ได้แล้วล่ะค่ะผู้กอง
ถ้าถึงขั้นต้องตีหัวลากตัวมันไป ผมก็ต้องทำแล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับเกล้า ผมจะทำทุกอย่างให้เกล้าสบายใจ ไม่ว่ากี่พันปี สำหรับเกล้าแล้ว ผมคือคนเดิม คนที่ทำทุกอย่างได้เพื่อเกล้า
เกล้าอยากไปทำบุญค่ะ เกล้าอยากให้ดาราน้อยรู้ว่าเกล้าเป็นห่วง แล้วก็คิดถึงเธอ
ดีครับงั้น เดี๋ยวผมพาไป
อ่ะ เก้า
คือ ผมกำลังจะพารัดเกล้าไปทำบุญครับ
ฮะ ไม่เข้ากับหน้าเลยอ่ะผู้กอง
เจ๊
เฮ้ยแต่ก็ดีเหมือนกันนะ ยายเกล้าจะได้สบายใจเนาะ
เจ๊ครับ ไม่ต้องคิดให้ผมชวนผู้กองพัดไปด้วยเลยนะ
โอ้โหด่าปนปี้ยิงซะบ้านคุณนรสิงห์กระเจิงขนาดนั้นนะคงจะไปด้วยหรอก
โอ้ทำเป็นอย่างรู้จิตใจคนอื่นกันทุกชาติเลยนะไอ้วิว
โหดอย่างเงี้ย ระวังเด็กไม่รักนะ
อาจเป็นเพียงการเวลา ที่ต่างไป